จุดเปลี่ยนของคนทำงานยุคใหม่ ลองหลับตาแล้วถามตัวเองตรงๆว่า ทำไมเรายังทำงานหนักเหมือนเดิม แต่เงินเก็บกลับไม่โตขึ้นเลย เสียงในใจอาจตอบว่า เพราะเศรษฐกิจไม่ดี หรือเพราะค่าครองชีพสูงเกินไป แต่ความจริงลึกกว่านั้นมาก ระบบการทำงานทั้งระบบถูกออกแบบให้คนจำนวนมากต้องอยู่ในวงกลมเดิม คือใช้เวลาแลกเงิน แล้วหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยรอใคร ภาพในเมืองยามเช้า รถติด ผู้คนเดินรีบหน้าเหมือนกันหมด ต่างถือแก้วกาแฟ และสายตาเหนื่อยล้า เหมือนชีวิตกลายเป็นเส้นทางที่มีแค่ทางเดียวให้เดิน นั่นคือเงินเดือนต้นเดือน และความหวังปลายเดือน แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนเริ่มรู้สึกว่าความมั่นคงแบบเดิมกำลังสั่นคลอน บริษัทใหญ่เริ่มลดคนงานประจำ ไม่ใช่หลักประกันชีวิตอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดใหม่ที่ชื่อว่า พอร์ตอาชีพ มันไม่ใช่คำสวยหรู แต่มันคือแนวทางเอาตัวรอดของคนยุคที่โลกเปลี่ยนเร็วเกินคาด พอร์ตอาชีพหมายถึงการสร้างรายได้จากหลายทางในเวลาเดียวกัน เหมือนเรามีต้นไม้หลายต้นที่ออกผลต่างฤดู บางต้นให้ผลเร็ว บางต้นให้ผลช้า แต่ทั้งหมดรวมกันทำให้เรามีผลไม้กินตลอดปี ในยุคก่อนคนทำงานอาจคิดแค่มีงานเดียวพอ แต่ในยุคนี้งานเดียวคือความเสี่ยงสูงสุด เราไม่รู้ว่าวันไหนเทคโนโลยีจะมาทดแทน หรือโครงสร้างบริษัทจะเปลี่ยน คนที่รอดไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่ออกแบบรายได้ตัวเองได้ดีที่สุด พอร์ตอาชีพจึงไม่ใช่เรื่องของความโลภ แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงใหม่ มันคือการสร้างโครงสร้างรายได้ 3 หรือ 4 ช่อง เช่น งานประจำที่เป็นฐานงานชิ้นพิเศษที่ใช้ทักษะเฉพาะตัว สินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง และงานสร้างคุณค่าในระยะยาวอย่างการลงทุน หรือสร้างผลงานลิขสิทธิ์ แต่ก่อนจะเริ่มสร้างพอร์ตชีวิต ต้องตอบคำถามสำคัญก่อนว่า เรากำลังทำงานเพราะอยากรวย หรือเพราะอยากมีอิสระ เพราะสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลย คนจำนวนมากใช้ชีวิตเพื่อไล่ตามรายได้ แต่ลืมสร้างระบบที่จะทำให้เงินทำงานแทนตัวเอง สุดท้ายกลายเป็นเหนื่อยเหมือนเดิม เพียงแค่ย้ายที่ทำงานเท่านั้น ลองคิดดูว่าถ้าเรามีรายได้จาก 3 ทาง แม้หนึ่งทางหยุด อีกสองทางยังคงไหลอยู่ เราจะยังคงหายใจได้อย่างไม่หวาดกลัว ความมั่นคงในโลกใหม่ไม่ได้อยู่ที่ชื่อบริษัท แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างกระแสเงินของตัวเอง คลื่นเศรษฐกิจดิจิทัลที่ถาโถมกำลังเปิดโอกาสให้ทุกคนสร้างช่องทางของตนเองได้ง่ายกว่าที่เคย ไม่ว่าจะขายความรู้ แบ่งปันประสบการณ์ หรือสร้างผลงานจากสิ่งที่รัก ทุกอย่างกลายเป็นรายได้ได้ทั้งสิ้น สิ่งสำคัญคือการมองตัวเองไม่ใช่เพียงพนักงาน แต่คือเจ้าของพอร์ตชีวิต ที่มีรายได้หลายเส้นทางเชื่อมโยงกัน นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่มันคือเรื่องของอำนาจในการเลือกชีวิตของเราเอง เพราะเมื่อมีหลายช่องทางรายได้ เราจะไม่ต้องยอมทำงานที่ไม่รักเพื่อความอยู่รอดอีกต่อไป เราจะเลือกได้ว่าจะใช้เวลาไปกับสิ่งไหน จะให้คุณค่ากับใคร และจะเดินไปทิศทางใดในโลกที่เปลี่ยนทุกวัน เสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าอาจยังดังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจจะต่างออกไป ถ้าวันนั้นเรามีพอร์ตที่ทำงานแทนเราได้บางส่วน นั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ต้องหนีงาน แต่เลือกจะทำงานในแบบที่เราอยากทำ และรู้ว่า ชีวิตนี้ไม่ผูกอยู่กับรายได้เพียงเส้นเดียวอีกต่อไป พอร์ตอาชีพคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ ในช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยนเร็วกว่าแสง หลายคนยังคงผูกชีวิตไว้กับงานเพียงอย่างเดียว เหมือนปลาที่ว่ายอยู่ในบ่อที่แห้งลงทุกวันโดยไม่รู้ตัว แต่บางคนเริ่มรู้แล้วว่า ถ้ารอให้ระบบเปลี่ยนคงไม่ทัน ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของตนเองก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดใหม่ที่เรียกว่าพอร์ตอาชีพ พอร์ตอาชีพไม่ได้หมายถึงการมีงานหลายอย่างจนเหนื่อยล้า แต่มันคือศิลปะแห่งการออกแบบชีวิตให้มีรายได้หลายทาง โดยไม่เสียสมดุลของเวลาและพลังใจ เหมือนการสร้างวงดนตรีที่แต่ละเครื่องมีหน้าที่ของตัวเองเมื่อเล่นพร้อมกัน จึงเกิดทำนองชีวิตที่มั่นคงและไพเราะ ลองมองรายได้ของคนยุคใหม่เป็น 4 เส้นทางที่เชื่อมโยงกัน เส้นแรกคืองานหลัก รายได้จากบริษัท หน่วยงานหรืออาชีพที่เป็นฐานให้ชีวิตเดินได้ เส้นที่ 2 คืองานเสริมตามทักษะ เช่นการรับงานชิ้นเล็ก งานเขียน งานออกแบบ หรือการสอนสิ่งที่ถนัด เป็นช่องทางที่เพิ่มรายได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพ เส้นที่ 3 คือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง อาจเป็นบ้านให้เช่า หุ้นกองทุน หรือแม้แต่ผลงานสร้างสรรค์ที่มีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนซ้ำ และเส้นที่ 4 คือการลงทุนระยะยาวในตัวเอง ทั้งการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะ และการสร้างเครือข่ายที่นำไปสู่โอกาสใหม่ในอนาคต เมื่อเส้นทั้ง 4 เชื่อมกัน พอร์ตอาชีพจะกลายเป็นระบบที่ไม่พังง่าย แม้เส้นใดหยุด อีกเส้นยังทำงานแทนได้ ชีวิตจึงไม่พังตามความผันผวนของเศรษฐกิจ แต่ความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่มีคือ การทำหลายอย่างพร้อมกันคือความวุ่นวาย ความจริงตรงข้ามเลย เพราะพอร์ตอาชีพไม่ได้เน้นปริมาณ แต่มันคือการวางกลยุทธ์ให้แต่ละรายได้เสริมกัน เช่น งานหลักอาจให้รายได้คงที่ แต่งานเสริมให้รายได้รวดเร็วกว่า ส่วนสินทรัพย์คือฐานระยะยาวที่คอยเพิ่มมูลค่าอยู่เบื้องหลัง สิ่งสำคัญคือการรู้ว่าทักษะใดในตัวเราสามารถกลายเป็นรายได้ที่ 2 หรือ 3 ได้ เช่น คนที่สื่อสารเก่งอาจสร้างช่องความรู้ คนที่ถ่ายภาพเป็นอาจเปิดบริการออนไลน์ หรือคนที่ชอบวิเคราะห์ อาจกลายเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์เล็กๆ ก็ได้ ทุกทักษะมีมูลค่า ถ้าเรากล้าทำให้มันกลายเป็นระบบ การมีพอร์ตอาชีพยังสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เพราะเมื่อเราไม่ได้พึ่งรายได้เส้นเดียว ความกลัวต่อการตกงานจะลดลง ความมั่นใจในการตัดสินใจจะเพิ่มขึ้น และเราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาของเจ้าของชีวิต ไม่ใช่ผู้รอคำสั่ง แต่พอร์ตอาชีพจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเรายังคิดแบบเดิม คือมองตัวเองเป็นเพียงฟันเฟืองของเครื่องจักรเศรษฐกิจ ความจริงคือ ทุกคนคือผู้สร้างระบบของตัวเองได้ เพียงแต่ต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำได้ มากกว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่น หลายคนที่เริ่มต้นสร้างพอร์ตเล็กๆ พบว่า เมื่อรายได้เริ่มกระจาย ชีวิตกลับมีพลังมากขึ้น เพราะไม่ต้องกลัวความไม่แน่นอนอีกต่อไป มีอิสระที่จะเลือกงานที่ชอบ และกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ตรงกับคุณค่าของตัวเอง พอร์ตอาชีพจึงไม่ใช่แค่แผนการเงิน แต่คือปรัชญาการใช้ชีวิตยุคใหม่ที่เข้าใจว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากการเปลี่ยนแปลง การยืนอยู่บนขาเดียวอาจล้มได้ง่าย แต่ถ้ามีหลายเสาให้พยุง เราจะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง แม้ในวันที่พายุพัดแรง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้คุณจะเริ่มมองชีวิตเหมือนการบริหารกิจการส่วนตัว ทุกการตัดสินใจคือการลงทุน ทุกทักษะคือสินทรัพย์ และทุกเวลาในแต่ละวันคือทุนที่มีค่า ที่เราจะใช้สร้างพอร์ตชีวิตให้เติบโตอย่างสง่างามในโลกที่ไม่หยุดหมุน สัญญาลิขสิทธิ์และภาษี จุดที่คนส่วนใหญ่พลาด ในโลกของคนทำงานหลากหลายเส้นทาง สิ่งที่มักถูกมองข้ามมากที่สุด กลับไม่ใช่เงิน แต่คือสิทธิในงานของตนเอง หลายคนทำงานหนัก สร้างผลงานจนชื่อเสียงเริ่มเป็นที่รู้จัก แต่สุดท้ายกลับไม่มีสิทธิในสิ่งที่สร้าง เพราะไม่เข้าใจเรื่องสัญญาลิขสิทธิ์และภาษีตั้งแต่วันแรก ลองจินตนาการถึงนักออกแบบที่วาดโลโก้ให้บริษัทหนึ่ง ใช้เวลาเป็นสัปดาห์คิดจนแทบไม่หลับ แต่พอผลงานออกสู่สาธารณะ กลับไม่มีชื่อเขาอยู่ที่ไหนเลย หรือศิลปินที่แต่งเพลงด้วยหัวใจ แต่ถูกบันทึกในสัญญาว่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดเป็นของผู้อื่น นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นทุกวันในโลกแห่งการทำงานยุคใหม่ ที่ใครไม่รู้กฎหมาย ย่อมถูกระบบกลืนกิน สัญญาไม่ใช่กระดาษธรรมดา มันคือกรอบพลังงานระหว่างผู้สร้างกับผู้ถือสิทธิ์ ใครเข้าใจช้า จะต้องทำงานให้คนอื่นรวยโดยไม่รู้ตัว สัญญาทุกฉบับคือการเจรจาอำนาจ บางครั้งเพียงหนึ่งบรรทัด สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ทั้งหมด เพราะมันตัดสินว่าใครคือเจ้าของรายได้ในอนาคต ลิขสิทธิ์จึงไม่ใช่เรื่องของศิลปินเท่านั้น แต่คือหัวใจของผู้สร้างทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน ผู้ผลิตคอนเทนต์ นักพัฒนา หรือที่ปรึกษา เพราะทุกผลงานที่ออกจากสมองคือทรัพย์สินทางปัญญา ถ้าเราไม่ปกป้องมัน มันจะกลายเป็นของคนอื่นโดยอัตโนมัติ หลายคนคิดว่าการมีรายได้หลายทางคือการทำมากขึ้น แต่ถ้าไม่มีระบบปกป้องสิทธิ์ สิ่งที่เราทำจะกลายเป็นการสร้างฐานให้คนอื่นร่ำรวยแทน สัญญาที่ไม่ระบุขอบเขตของงาน หรือการใช้ผลงาน อาจทำให้เราสูญเสียรายได้ในระยะยาวโดยไม่รู้ตัว ส่วนเรื่องภาษีคือมิติที่คนจำนวนมากกลัวที่สุด ทั้งที่จริงแล้วมันคือเครื่องมือแห่งการเติบโต ใครเข้าใจภาษีจะรู้วิธีวางโครงสร้างรายได้ให้มีประสิทธิภาพ ภาษีไม่ใช่ศัตรูของคนทำงาน แต่เป็นระบบที่ให้รางวัลกับคนที่วางแผนล่วงหน้า ถ้าเราใช้รายได้จากพอร์ตหลายช่องอย่างชาญฉลาด เช่นแยกบัญชีงานหลักกับงานเสริม หรือจดบันทึกรายจ่ายที่เกี่ยวข้อง เราจะเริ่มเห็นภาพใหม่ของชีวิตที่ไม่วุ่นวาย แต่เป็นระบบ ในโลกเศรษฐกิจที่ทุกคนสามารถเป็นผู้ผลิตได้ สัญญาและภาษีคือสองรหัสที่ตัดสินว่าใครจะอยู่รอด ใครจะถูกกลืนหาย เพราะผู้ที่เข้าใจกลไกนี้ จะสามารถสร้างงานครั้งเดียว แต่เก็บผลลัพธ์ได้หลายครั้ง ต่างจากผู้ที่ปล่อยให้รายได้หล่นหายตามกระแส ลองคิดดูว่าถ้าเราทำงานหนึ่งชิ้น แล้วผลงานนั้นยังสร้างรายได้ต่อไป โดยที่เราไม่ต้องลงแรงอีก นั่นคือพลังของลิขสิทธิ์ที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเสียง ภาพ คำ หรือแนวคิด ทุกอย่างสามารถกลายเป็นสินทรัพย์ที่งอกเงยได้ หากเรารู้จักจัดการให้ถูกทาง ผู้ที่เริ่มสร้างพอร์ตอาชีพ จึงควรเรียนรู้เรื่องเอกสารและกฎหมายพื้นฐาน ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อปกป้องผลลัพธ์ของแรงกาย แรงใจ เพราะโลกของรายได้ยุคใหม่ไม่ได้แข่งขันกันที่ความขยันเพียงอย่างเดียว แต่แข่งขันกันที่ใครรู้ระบบมากกว่า และสิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ ระบบนี้ไม่ได้ปิดกั้นใครเลย เพียงแค่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจจะเรียนรู้ เพราะมันดูซับซ้อนเกินไป ทั้งที่จริงมันคือประตูแห่งอิสรภาพ เมื่อเราเข้าใจสัญญา เข้าใจสิทธิ์ และรู้วิธีใช้ภาษีให้เกิดประโยชน์ เราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องรอใครมาคุ้มครองอีกต่อไป เพราะอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีรายได้เยอะ แต่คือการรู้ว่ารายได้นั้นเป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่มีใครมาช่วงชิงไปได้ ไม่มีสัญญาไหนมาผูกขาดเราอีกต่อไป และไม่มีระบบไหนมาควบคุมความมั่งคั่งที่เราสร้างจากสมองและหัวใจของตัวเองได้อีกแล้ว เครื่องมือและระบบสำหรับการทำงานหลายโปรเจกต์ เมื่อเราตัดสินใจจะสร้างพอร์ตอาชีพ ความท้าทายไม่ได้อยู่ที่มีงานกี่อย่าง แต่อยู่ที่จะจัดการอย่างไรให้ทุกอย่างเดินพร้อมกันได้โดยไม่ล้ม โลกของคนมีรายได้หลายทาง ไม่ใช่การทำหลายอย่างอย่างสับสน แต่มันคือการออกแบบระบบที่ให้ทุกอย่างสัมพันธ์กันอย่างมีจังหวะ เหมือนเครื่องดนตรีหลายชิ้นที่เล่นพร้อมกันแล้วเกิดความสมดุล คำถามคือ แล้วเราจะจัดการชีวิตให้กลายเป็นระบบได้อย่างไร คำตอบไม่ได้ซับซ้อน แต่อยู่ที่การรู้ว่า เวลา พลังงาน และความคิด เป็นทรัพยากรที่ต้องบริหารเหมือนเงิน เรามีเวลาเท่ากันทุกคน แต่คนที่มีพอร์ตชีวิตประสบความสำเร็จมากกว่า คือคนที่รู้วิธีวางโครงสร้าง ให้เวลาแต่ละช่วงสร้างผลตอบแทนที่แตกต่างกัน ลองเริ่มจากเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการบันทึกและวางแผน ทุกโปรเจกต์ควรมีที่อยู่ของมัน ไม่ว่าจะเป็นกระดาษเล่มเดียวหรือสมุดจดแผน ที่ใช้แยกงานออกเป็นกลุ่ม การเขียนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันไม่ใช่เพียงเพื่อจำ แต่เพื่อให้สมองเห็นภาพรวมทั้งหมดของชีวิต การมองเห็นคือจุดเริ่มต้นของการควบคุม จากนั้นสร้างระบบลำดับความสำคัญ งานใดสร้างรายได้ งานใดสร้างคุณค่า งานใดพัฒนาอนาคต เมื่อเราเริ่มแยกได้ชัด ชีวิตจะไม่วุ่นวายอีกต่อไป เพราะทุกการตัดสินใจจะมีหลักยึดที่ชัดเจน การมีหลายโปรเจกต์ไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่รู้ว่าแต่ละโปรเจกต์อยู่ตรงไหนในภาพรวมต่างหาก คือปัญหาที่แท้จริง อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือพลังงานของคนเรามีจำกัด การทำงานหลายทางต้องอาศัยจังหวะพักและเปลี่ยน เหมือนการหายใจ การทำงานหนักต่อเนื่องโดยไม่หยุดไม่ได้ทำให้รวยเร็วขึ้น แต่มักทำให้เราหมดไฟเร็วกว่าเดิม การสร้างระบบจึงรวมถึงการออกแบบเวลาพัก เวลาทำงานสร้างสรรค์ และเวลาทำงานเชิงเทคนิคให้สมดุล เทคโนโลยีในยุคนี้กลายเป็นผู้ช่วยสำคัญในการทำงานหลายโปรเจกต์ เราอาจใช้เครื่องมือบันทึกความคิด สรุปผลการเงิน หรือจัดตารางเวลา แต่หัวใจไม่ใช่โปรแกรมใดที่ดีที่สุด หัวใจคือการใช้มันอย่างสม่ำเสมอ เพราะเครื่องมือจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่สร้างนิสัยในการใช้มันอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งเคล็ดลับของคนที่ทำงานหลายด้านได้ดี คือการสร้างระบบสื่อสารกับตัวเอง ในแต่ละวัน พวกเขาจะทบทวนว่าวันนี้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญจริงหรือไม่ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งดึงดูด เราอาจเผลอใช้พลังกับเรื่องที่ไม่สร้างค่า การถามตัวเองเช่นนี้ เป็นการตั้งสติให้ระบบทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อระบบเริ่มชัด งานแต่ละชิ้นจะเหมือนชิ้นส่วนของภาพใหญ่ เราจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของงานประจำกับงานเสริม ของสินทรัพย์กับทักษะ ทุกอย่างหล่อหลอมเป็นพอร์ตอาชีพที่เคลื่อนไหวอย่างมีทิศทาง สิ่งที่ควรทำต่อมาคือการสร้างตัวชี้วัดความก้าวหน้า ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขใหญ่โต อาจเป็นเพียงการจดว่าเดือนนี้ สร้างรายได้กี่ช่อง มีงานเสริมเพิ่มขึ้นหรือไม่ หรือมีเวลาพักมากขึ้นกว่าก่อนหรือเปล่า เพราะพอร์ตอาชีพไม่ได้วัดด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่วัดด้วยความสมดุลของชีวิตและจิตใจที่เติบโตไปพร้อมกัน ในโลกยุคดิจิทัล การทำงานหลายโปรเจกต์คือธรรมชาติใหม่ของการดำรงชีพ ใครสร้างระบบได้เร็ว คนนั้นจะได้เปรียบ เพราะเมื่อระบบเริ่มทำงานแทนเรา ชีวิตจะเบาขึ้น แต่รายได้กลับเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาด เหมือนเรากลายเป็นผู้ควบคุมวงออเคสตราที่รู้จังหวะของทุกเสียง ท้ายที่สุด การสร้างระบบไม่ได้หมายถึงการเป็นคนมีระเบียบแบบหุ่นยนต์ แต่มันคือการมอบอิสระให้กับตัวเองมากขึ้น เพราะเมื่อทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัว เราจะมีเวลาคิด มีพลังสร้าง และมีความสุขกับการทำงานทุกชิ้น โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องวิ่งหนีเวลาอีกต่อไป ชีวิตที่มีระบบคือชีวิตที่มีพลัง เพราะมันไม่ใช่การทำงานมากขึ้น แต่มันคือการทำงานอย่างฉลาดขึ้น เพื่อให้เวลาชีวิตกลายเป็นเครื่องจักรแห่งอิสรภาพ ที่หมุนด้วยพลังใจของเราเอง ภารกิจออกแบบพอร์ตโฟลิโอรายได้ 12 เดือน นี่คือช่วงเวลาที่ต้องลงมือจริงหลังจากเข้าใจแนวคิดทั้งหมดในตอนก่อน ถึงเวลาที่เราจะออกแบบพอร์ตชีวิตของตนเองให้มีรายได้หลายทาง ไม่ใช่ในฝัน แต่ในตารางชีวิตจริงของปีถัดไป โลกไม่รอคนที่คิดแต่ยังไม่เริ่ม และโชคดีไม่ใช่สิ่งที่ลอยมา โชคคือผลของการวางระบบชีวิตอย่างมีแผน เริ่มจากกระดาษหนึ่งแผ่น เขียนไว้กลางหน้าว่า เป้าหมายรายได้ 12 เดือน จากนั้นแบ่งตารางออกเป็น 4 ช่อง แต่ละช่องคือเส้นทางรายได้ 1. สายงาน หลัก งานเสริม สินทรัพย์ และรายได้พิเศษ เมื่อมองเห็นภาพรวมทั้งหมดพร้อมกัน สมองจะเริ่มเข้าใจว่าชีวิตเรามีหลายประตูไม่ใช่ทางเดียว เหมือนที่เคยเชื่อมา ในช่องแรก งานหลักคือฐานมั่นคงของชีวิต ให้ระบุรายได้เฉลี่ยต่อเดือน และสิ่งที่สามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้ เช่น การขอเพิ่มหน้าที่ การต่อยอดทักษะ หรือการสร้างคุณค่าที่สูงขึ้นกับองค์กร อย่ามองงานหลักเป็นเพียงที่พึ่งทางเงิน แต่มองเป็นแหล่งฝึกฝนและสะสมพลังในการขยับสู่ระดับถัดไป ช่องที่ 2 คืองานเสริม งานที่ใช้ทักษะเฉพาะหรือสิ่งที่เรารัก รายได้จากตรงนี้มักเริ่มเล็กแต่เติบโตเร็ว ถ้ารักษาความสม่ำเสมอไว้ได้ ให้ตั้งเป้าว่าภายใน 12 เดือน งานเสริมนี้จะเพิ่มสัดส่วนรายได้ขึ้นเท่าไหร่ เช่น จาก 10%เป็น 20%แล้วเขียนวิธีที่เป็นไปได้ เช่น การขยายฐานลูกค้า การเปิดคอร์ส หรือการสร้างสินค้าใหม่จากสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้ว ช่องที่ 3 คือสินทรัพย์และลิขสิทธิ์ ส่วนนี้อาจดูไกลแต่สำคัญที่สุด เพราะเป็นรายได้ที่ยังคงไหลแม้ในวันที่เราหยุดพัก ลองคิดว่าใน 1 ปีจะสร้างสินทรัพย์อะไรได้บ้าง เช่น บทความ หนังสือ ดิจิทัลคอนเทนต์ หรือสินค้าทางความคิดที่ต่อยอดได้ระยะยาว เขียนให้ชัดว่าแต่ละชิ้นจะเริ่มเมื่อไหร่ และมีเป้ารายได้เท่าไหร่ ช่องสุดท้ายคือรายได้พิเศษหรือการลงทุน เป็นช่องที่เน้นความยืดหยุ่น เช่น รายได้จากเงินออมดอกผล จากกองทุน หรือรายได้ที่เกิดจากโอกาสเฉพาะกิจ จุดนี้ไม่ต้องคาดหวังมาก แต่ควรเปิดพื้นที่ไว้เสมอ เพราะโลกมักมอบโอกาสให้คนที่เตรียมพร้อม ไม่ใช่คนที่รอ เมื่อทั้ง 4 ช่องเริ่มเต็ม ให้รวมทั้งหมดเป็นภาพเดียวแล้ว ตั้งชื่อว่า พอร์ตชีวิตของฉันใน 12 เดือน จากนั้นลองเขียนเป้าหมายสุดท้ายไว้ข้างล่าง เช่น อยากมีรายได้รวมเพิ่มขึ้น 30%จากปีก่อน หรืออยากให้รายได้จากสินทรัพย์เท่ากับรายได้จากงานประจำ การมีเป้าชัดเจนจะเปลี่ยนพลังในใจให้กลายเป็นการลงมือ จากนั้นคือการกำหนดจังหวะประเมินผล อาจเป็นทุก 3 เดือน เพื่อทบทวนว่า เส้นทางใดยังทำงานได้ดี เส้นทางใดต้องปรับ หากบางช่องยังไม่เติบโต อย่าท้อ เพราะพอร์ตชีวิตไม่ใช่สิ่งที่สำเร็จในวันเดียว แต่มันคือการสร้างระบบให้มั่นคงขึ้นทีละเดือน สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเริ่มลงมือจริง เราจะพบว่าพลังงานในตัวเองเปลี่ยนทันที เพราะเรากำลังเป็นผู้ควบคุมชีวิต ไม่ใช่ผู้รอรายได้จากใคร ความรู้สึกมั่นคงไม่ได้มาจากตัวเลขในบัญชี แต่มาจากการรู้ว่า แม้พายุจะมา เรายังมีเรือสำรองหลายลำที่พร้อมแล่นต่อได้เสมอ และที่สำคัญอย่าลืมเพิ่มพอร์ตใจลงในแผน เพราะถ้าเรามีแต่รายได้หลายทางแต่หัวใจเหนื่อยล้า พอร์ตนั้นจะอยู่ไม่นาน พอร์ตใจคือเวลาพัก เวลาสงบ เวลาที่เราได้กลับมาฟังเสียงในตัวเอง เพื่อไม่ให้ระบบรายได้กลืนชีวิตที่เราพยายามสร้าง ในที่สุด ภารกิจนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องการเงิน แต่มันคือการประกาศต่อโลกว่า เราคือเจ้าของชีวิตของตนเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาให้โอกาส เพราะเราเป็นผู้สร้างโอกาสด้วยมือของตัวเอง ทุกตัวเลขในพอร์ตจะไม่ใช่แค่รายได้ แต่คือหลักฐานของการเติบโตของจิตใจที่ไม่ยอมจำกัดตัวอยู่ในกรอบของระบบเก่าอีกต่อไป เมื่อครบ 12 เดือนให้มองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าแต่ละเส้นทางที่เริ่มต้นด้วยความลังเล กลับกลายเป็นรากฐานใหม่ของอิสรภาพ ความมั่งคั่ง และความมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ชีวิตที่เคยผูกอยู่กับงานเพียงอย่างเดียว จะกลายเป็นชีวิตที่มีระบบรายได้หลายสายไหลมาหาอย่างสง่างาม นี่คือจุดหมายของพอร์ตชีวิต ไม่ใช่เพื่อมีเงินมากที่สุด แต่เพื่อมีอำนาจเลือกมากที่สุด เพราะเมื่อเราสามารถเลือกได้ว่าอยากทำอะไรเพื่อใครและเพื่ออะไร นั่นแหละคืออิสรภาพแท้จริง ที่ไม่มีใครสามารถซื้อได้ด้วยเงิน